ทำให้ปลาก็
ไปทางไหนไปทางไหน อ้าวแล้วแต่ครับ
ไปตรงไหนมุงเก่า
อุภัยมีภัยจวดจวด
ไปมุงเก่า
อ้าวพี่น้องสวัสดีครับผมคลิปนี้พามาเทสปลาอีกแล้วครับ อยู่ที่บ้านเมืองฝางตำบลเมืองฝางอำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับ เนื่องจากบ่อนี้ เลื่อนครับเลื่อนไม่ได้ลงก็เลย มาเทสให้ทีมงานดูครับดูอีกรอบนึง จะเปิดเป็นบ่อหารครับ เปิดเป็นบ่อหารพี่น้อง ก็ไม่ใช่ใครนะครับก็คือตาช้างคือเกาครับ พี่น้องเพื่อความชัวร์จะได้เทสให้ดูครับสดๆคลิปเก่าบางท่านก็อาจจะได้ดูแล้วนะครับแต่ช่วงนั้นเลื่อนครับพอดีเลื่อน
เดือนโควิด
เนื่องจากช่วงนั้นกระแสโควิดกำลังมาก็เลยต้องเลื่อนก่อนครับ เดี๋ยวก็จะเปิดอีกรอบครับเป็นบ่อหาร แต่ช้างจะโชว์ผลงานอีกแล้วครับ
ยังพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ โอ้ย ปวด
หลังกันแน่นอนให้ยอมรับเลยนะ
ยังติปีบดังคือเก่าโอ้โห ดูครับปลาทางนู้น
ถูกแล้วนั่นน่ะ
ฮะ
ถูกแล้วนั่น
หลุดล้อ
อ๋อไม่เป็นจะตรับวุฒิมัน
มีกระตระโอ้ย
เห็น
เอาอีกแล้ววานทีไรก็ตึกตลอด
ลงบ่
มารอบหนึ่งรอบสองโอ้
นั่นเห็นบ่นั่นเบิ่งเอาลูด
โอ้ เอา เบิ่งเอาโลด
เบิ่งเลยครับ
เบิ่งเอาโลดพี่น้อง
นั่น ฝีมือพ่อใหญ่สางด้วยนี่
ครับเป็นเม็ดเลยครับนั่นน่ะเต็มเลย
เอาแต่ช้างอย่าบอกนะเอาแหผุมาเนี่ย
เบิ่งแล้วครับเส้นเห
แต่เช็คแหไหมนี่
แต่จะแลหมูก็
โอ้
ในที่น้อยนี่
ว้าย
โหพี่น้องโอ้ดูทะลุทะลวงไปนู่นแล้วนู่น
นู่นดอกลงบัตร
โอ้ย
ดูเม็ดมันไปพางๆก่อนครับ
เอาดูเม็ดไปพลางๆก่อน
เข้าไอ้นั่นก่อนเนาะ ตอบเสา
รุ่นจ่อจุยสกัดจึงโอ้
เม็ดยูหรือเม็ดตะเลิดนี่
100%
ชัวร์ใช่ไหม โอ้พี่น้องโอ้โห มาเทศรอบก่อนก็บึ้มบั้มบึ้มบั้มกัน
นู่นดอกลงที่น้อยนี่
นี่ก็ตามอย่าโมตามนี่มันใจ
นี่แหละครับ ไอ้ยา
มันใจจะเนิ่น
ตัวเนื้อนี่
ฮะสายจะได้นี่
สายสบายครับดึงลากสายสบายแล้ว
ปลาดึงหรอเมื่อกี้นะ ปลาดึงหรือช้างดึง
ปลาดึงครับ
ไอ้ยา ธรรมดานะพี่น้อง
เอาอยู่สัก ลองอีกสักหน่อยอีก
เอา
ยืนสักชั่วโมงครึ่ง
ครับเอายืนครับผมยืนชั่วโมงครึ่งครับให้ปลามันเข้าเพลาก่อน
ตายหมด
เอา
โอ้ไปเลยดิ
น้องบืดมาฝั่งนี้จะมืดๆนะครับย้อนแสงหน่อยไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวปีปลามันยังวนอยู่ครับผมมี ตรงนั้นอยู่ตู้หุ่นเนาะ
อันนี้บริบูรณ์นู้นแต่วิเมียนาเมาเยอะ ดับเจกดับอีกาเทศ
โอ้โหจะได้เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้ว เอามาลุ้นพี่น้อง
ตามไปจูลิกิตั
จะกี่ตัวครับจะกี่ตัว
บ่เบีย เจ็บมุมัน ไปชนะปัตชางให้เอาคืนกูเดียว
เอา ยืนในปลาเข้าเพลาก่อนครับสักครู่
อะไร
คือจะชั่วโมงแจ้งก็
เอาพี่น้องเพื่อความมั่นใจครับ
โจ
ความมั่นใจ
ด้วยความมั่นใจครับกลัวมันถูกไหม
เราอยากเห็นตัวปลาว่า แหเนี่ยมันเข้าเยอะไหม
โดนไม้
เช็คดูก่อนครับเผื่อ
แน่
ครอบไม้มันจะเป็นเลนเลนเป็นไอ้ รากเงาบัวหน่อยๆครับ เช็คก่อนต้องเช็ค
นับยาย
ลัก
ยายเปิ้ลไตรดูนะบัด
นั่นลักไหม
นี่ดึกดึกเลยนะ
โอ้โหดึกๆเลยดึกๆเลย
เด็กแซ่เลยนี่
เดี๋ยวหาตีเซนแต่ช่างก็เจียนสนั่นดิ
ช่างเตีย
เต้ไม่เต้เต้มันก็นั่นรถ
อะไรครับ
นี่ดึกดึกนะ
อันนี้บ่ตามเท่านี่มันแตกจะเนิน
นี่บอกบองสวาคือธรรมดา
ดูครับไพ่เต็มอ่ะ
เอ๊ะแต่ชาก็ดึกๆหน่อยแต่เตี้ยไงเนาะ
นี่ครับพี่น้อง ผู้ใหญ่ต้องมายืนยันว่าที่พูดจริงไหมอะไรมาจับ
โอ้ดู
โอ้ เอาติดอะไรติดอะไร
เจ้าว่าสัก
ติดไม้เด้
ใจแดงไอ้
โดนได้จ้าง
ไม่ไผ่เสียบไม่รัก
ไม่ลักยาไม่ลักไม่มีนะ
ลักรามเธอเลย
อย่าดูครับดึงเชือกกึกกึกกึกอยู่
เลย ใจเลย ปั่นฟลูเนาะ
ตอนบองไตรดะมูก พอตามุดตึกมูกเจ๋งพอหมูบานเปกแกผู้หกหก
เจ็บ
เวผู้หงเสียหน้าพงนูรูเมียใส่พญายสร้างไปทางไหน
เตือน
แกเออล่ะ
ดูครับดูปลาดึง
จ่ายเอง
ตามมุกเท่เดี๋ยวเกิดจอ
โอ้โดนไม้เยอะโอ้ โอ้ยแกเหยียบใช่ไหมนี่
ดึงเลยบ่
เอา
สดายมุกมันดอกยอดเลย
หมวกแดงแล้วหาได้ง่ายที่ไหน
แดงเอสัญลักษณ์นี่ จำแต่หมวกแดงก็พอแล้ว
แต่ช้างหมวกแดง
แดงยิงคืนอยู่
หมวกแกห้ามหาย
หายไม่ได้ให้
หายแล้วไม่มาน
หายนี่สิ้นชื่อแกเลยนะสิ้นชื่อแต่ช้างเลย
นุ่มนี่ไตรนุ่มเดดิ
ไอ้ยาย
เฮ้ย อ๋อว่าใจนุ่มทุ่มนะเดียว
โอ้โอ้ โอ้โห
ตึกจูอย่างเนาะทางเนาะ
ฮะ
น้ำลึกเนาะ
ดึก
น้ำลึกเนาะนี่
ยายเลี้ยวได้ขึ้นเลย
วัน
เองยายเรียก
ยายไม่ได้ขึ้นกันห่า
ลำมาตู้
ฮะ
เนี่ยก็หูอยู่แต่ว่าสิ ผักเล่า
หู เฮ้ยเดี๋ยวผมก็ว่าวได้หนึ่งหนึ่ง อีหนอ
คนเพชรเป็นลาวคนไทยเขมร
ได้
ท่านผู้ชมก็เขมรเบิด
จะนอนก็ให้มันขึ้นจากดินก่อน
เอาโอ้โหหนุ่มไผ่แล้วครับบึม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 
นู่
อันนั้นสงสัยออกแล้วมั้ง
นะ
บอกเทพจู้
มันไทยนาบ่
แกบอกว่ายังประสบการณ์แกเยอะแกบอก หวานแหมาจะ70-80 ปีแล้วใครแบบนี้ยังไม่รู้ <laughs> ยังไม่รู้มันไปทางไหนแค่นั้นเลยอยู่หรือไป
วันนี้บ่ต้องเอาไปด้วยจะไปเทศอยู่ซาข่อย เสียสาง
ลองดูครับปลาบอลเต็มอยู่นั่น ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอยู่
ทำไมไอ้ที่ขึ้น เป็นดาบตรงนั้น
เอา
หาลือตึกกันลือ
มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆลงไปสำรวจ เพลาแล้ว
อะไร
เงิน
เมื่อกี้เหยียบปลาบ้างไหมตาช้าง
ไอ้นุ่มผมยาว
เนี่ยด่าตะมัดสโร
ได้ตามบ่รู้
โอ้
นับแต่ช้างก็ชนิด
โอ้มือวิ่งรอบเลย
แตกใหญ่ด้วยพี่น้อง
ฮะ มัน อ๋อมันมือใจเนี่ยเตี้ยอยู่ละแล้วก็
โอ้โอ้
ตีเนาะ
มันส่งสัญญาณได้เว้ยเป็นไงสร้าง
บึบบึบบึบโอ้โห โอ้โห
บนดาบไทยมันดิ่งเนาะ ฮะ คือไงนะ
ไอ้โมมันที่ เจ็บใดเจ็บชื่นดูทำโชคงานมาเลย นี่น้อยราบแต่อยากจะเป็นไงน้องเคยบ้าง
โอ้โห อะไรเนี่ยโอ้ โห
กระเดือเดือกระเดือเดือ
นับปะนี่
เดือดแล้วแต่ช้างเอ้ย
เดือเดือเจ้าเป้ง มาแล้วครับ
ลบร้อยลบร้อย
ใกล้มาแล้วครับใกล้มาแล้วโอ้เห็นแล้วครับหนึ่ง
ระวังเด้อ ฉลามกัดไข่หำเจ้าเด้อ
มาแล้วครับเหมือนแกจะยกไม่ขึ้นนะครับ
อ้าว
อ้าวครับเดี๋ยวพร้อมจะหันมาแล้วครับหนึ่งโอ้โหโอ้อายา
อ้าวดูครับ
โอ้ครับ
โอ้
จับห้องอยู่ห้องนะไป
น่าជួយផង
คือดอกชื่อ
โอ้ยไม้ด้วยครับไม้
คือจับห้องจับขึ้นเลย โอ้
อ๋อเดี๋ยว
นี่ครับ
อันนี้นับเลย
หันมาเดี๋ยวจะได้ดูไซปลากันพี่น้อง
ครับนี่ครับ
แต่มันเตียบนี่
น่า
ไหนได้เตียบแน่
ติดไม้ติดไม้อยู่ครับ
ช่วยไหม
แน่หมดแน่เตียบ
พี่
เอาช่วย
เอาช่วย
เอา
นี่
พี่เอามาพี่นี่
แน่เรียบ
มาถอดออกอยู่พี่
เอามาดูไซปลาครับ
เอาดูครับดูนี่เอา
นับเลยนี่
ดูครับนี่
ดูครับ
พี่น้อง
หนึ่ง
เดี๋ยวก่อนอย่าพึ่งเด้อ
เลื่อนมา2 อาทิตย์ปลาอ้วนขึ้นกว่าเดิมอีกอย่า
อ้วนอย่างไรอ้วนอย่าง
น่ะกรมนะกรม
ครับโอ้
กรม
นี่ครับมีนินม
นินครับ ให้ 5 6 4 7 ขีดนี่ตัวเล็กมัน
ี ยี่สกครับยี่สก
ครับ
โอ้มันจะนับ
ยี่สกอันนี้โคศกเด้อนี่เด้อ
มีโคศกด้วย
อันนี้โคศกเด้อนี่โอแมนดีเจเลยครับนี่
แม่โคศก
เอ้ยพี่น้อง
นี่เบิ่งเอาโลดครับนี่เบิ่งเอามันบ่ได้น้อยได้นี่
เบิ่งเอาเบิ่งเอาครับผม
ครับ
<laughs> มันไม่ได้น้อยเด้มันใหญ่เด้
โอ้ยเอาครับ เอาดูนะครับ
ดูนะครับ
มือ
ครับ
ได้มือเนี่ย
นี่ศพตัวนี้
อันนี้ยี่สกครับยี่สก
การนี้ศพตัวนี้ปล่อยนะครับ
โอเคครับปลานิลก็จะมี
มา 1 ตัว 2 ตัว
สอง
คละไซส์มี2 ตัวโล3 ตัวโลคละกันอยู่ครับ
ละ
เอานี่
พี่น้องรีบปลดช่วยกันปลดก่อนอีรุงตุงตังละ
มันจะตายเหมือนวันนั้นน่ะ
ครับ ปล่อย
นี่ครับผม
ปลาหนึ่งปลางามเลยนี่
พี่น้องปลดปลากันครับ
โอ้ วันนี้2 ตัวโลกว่าครับ
เดี๋ยว
โอ้ในสี
สักที่
test เดี๋ยว
แก้เลยเหรอ
test อีกสักรอบหนึ่งครับพี่น้องปลดปลากันก่อนนี่
นี่ ทัดเลยไหนโป่งนี่
โป่งโป่งป้วง
ป่วงเฮ้ยนี่
พวงพวง
ทอง
พวงพวง
ภาษาเขมรใช้ได้2 คำนะครับ
พวงพวง
ปวงกับโปงนะครับไข่อันเดียวกันครับคือไข่ครับ
โป่ง เป็นนับนอน
<laughs>
อันนี้พอติ้งนี่ไรปู
บ้านผมอยู่
แต่อันนี้พออยู่ทะเลทรายเองนี่
หมู่บ้านติดกันอยู่บ้านติดกันแต่เรียกคนละอย่างนี่แหละบ้านหนึ่งเรียกโป่งบ้านหนึ่งเรียกปวง
ត្រូវ
ป่วงป่วงป่วง
បេ នូជ្រូ នោះ
จับแต่กบาลเวนุ
តា ចាក់ក្បាល លឺ
รอกนาล
ចាប់ជើងលឺ
เอาพี่น้องเอาปลดปลากันครับเดี๋ยวดูอีกสักรอบนึง
มาได้ไหมนอนรอบประจำมุ้ย
ចាប់ជើងលឺ
ครับ
บิล
เดินมาเทสฝากนี้นายพี่น้องฝากสัก เทรอบสองพี่น้องเดินข้ามมาฝั่งนี้ อ๋อ เดี๋ยวใต้ต้นดอกแคครับ ฉันไม่แค <laughs> อ๋อ เปิดมาแล้วครับแต่ช้างพลังช้างยา โอ้ยโอ้ยต่ำแล้วครับผมโอ้ย โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ช้างว้า โอ้ฉันไม่แคนะเดี๋ยวเข้าไปดูก่อนพี่น้องติดลวดอยู่ครับ โอ้ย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  หาทางเข้าก่อน ฉันไม่เคฉันไม่เคเพราะฉันว่าใต้ต้นดอกแค อ๋อเมื่อกี้บึมบัมบึมบัมอยู่ครับโอ้โหดูไผ่ดู
ไม่
จะอยู่ให้ไหมจะอยู่ให้ไหมพี่น้อง
นึกว่า แต่มันลึกตรงนี้ไม่ได้ลงมานี่เนาะ
ตรงนี้ไม่ค่อยลึกครับ
ที่ซาซอนโอ้
เมื่อกี้มันตำบึบบึบอยู่
ตัวเดียว
ตัวเดียวกระโดด
นู่นไผ่อยู่นู่น นู่นไผ่บึบบึบ
ตะเลิดไปแล้วนะ
ตะเลิดแล้ววะ ชนแหตุ้มตั้มเมื่อกี้อยู่ให้ไหมครับ
ใส่จิบ
ปึ๊บปึ๊บโอ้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 
ปลาเชื่อเนี่ย
ติดไม้ไผ่นู่นหรือเปล่ายอดไผ่
แต่ช้าง
อ๋อรุดแล้วรุดแล้วมั้ง เอาเอาเอา ติดไม้อะไรหรอก
ต้นไม้ เยอะเลย
ติดไม้แล้ว
เอาถือว่าจะมาโอ้
ปลดไม้ก่อนพี่น้องปลดไม้ก่อน ไปแล้วมั้งไอตัวตุ้มตั้มนี่นะ
มาได้ว่าจะกู้เลย มันยังก็
ตัวหนึ่ง
ฮะ คือยังน้อย
ยังไงโอ้ยดูแล้วมั้งชนตุ้มตุ้มอยู่ ไอ้ยา ติดไม้เด้อพี่น้อง โอ้ติดไม้เปิด รึงตุงตังยังอยู่อีกยะ ใส่มันหลายตัว
นี่บอกติดใหม่มามันนั่น
ติดไม้ขาเปิดตีนเปิด โอ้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  ปลาอะไรปลาอะไรตุ้มตั้ม ปลานิล พี่น้องครับติดกิ่งไม้โอ้ปลานิลทั้งสองตัวครับโอ้ติดไม้ตีนเปิดหมด
ถ้ามันติดไม้ถูกสี่ตัวนะ
อ๋อ
พอแต่ผม
สามหรือสี่
มันเหลือสองสามสี่
อ๋อเหลืออยู่สามตัวพี่น้อง นี่นิลครับนิล
ถือว่าไม่เลวร้าย
นี่แกบอกถือว่าไม่เลวร้าย
ถือว่าไม่เลวร้าย มันเปิดขาก่อนครับ
เปิดโอ้ทั้งไม้เล็กไม้ใหญ่ครับ
มันเปิดขาก่อน นี่เด้อครับนี่ก็หนุ่ยดีเด้อ
โอ้ มือหน่วยไหน
มือ หนุ่ยนะ
หน่วยไหน
หนุ่ยไหนโอ้ขโมยหมดกัดข่อยน้ำ
เออเอา
บอนหนาบอนดอกมีดอกเอ๊ะพญายสร้างนี่เด้อครับเด้อนี่
เออ
อ้าวนี่เด้อ
อันนี้คือปลานิลนะครับนี่ไม่ใช่ปลาหมอ
โอ้วิ
ปล่อย
ว ไปแล้
เราไป
วอ่ะ
อุ้ยหมดนี่
หมดแล้ว
เผื่อติดไม้เอาพี่น้องอ่ะเดี๋ยวเราฟังรายละเอียดจากแกครับเอาอะไรยังไงวันไหนค่อยว่ากัน
ปล่อยไปพูนไป
ให้ดูขนาดบ่ออีกรอบหนึ่งนะครับบ่ออยู่ประมาณ3 ไร่ 3 งานครับ น้ำลึกอยู่ประมาณช่วงกลางๆนะครับ อยู่ประมาณ1.80 เมตรถึง 2 เมตรครับโซนไปฝั่งนู้นตรงนี้ก็อยู่ประมาณ1.50 เมตรนะครับ จะยาวไปอย่างนี้เลยครับผม เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดจากแกครับ จะลงวันไหน พี่น้องครับฟังรายละเอียดจากตาช้างเมื่อก่อนว่าจะเป็นบ่อเปิดเดี๋ยวนี้มาเป็นบ่อหานแล้ว ก็ อาจจะลงวันที่เท่าไหร่ยังไงครับ
จะลงวันที่ 21
21เนาะ
ครับเมษา
21 เมษายน 64พี่น้องบัตรเท่าไหร่เนาะครับ
ผมจะหารหัวเอาเลยเพื่อไม่ให้มันล้น
คนเยอะอ๋อ
ผมจะเอาแค่ประมาณ 65 คน
65 คนเนาะ
ครับ
คนละเท่าไหร่ครับบัตร
คนละ 500 ครับ
500
ทุกที่
ทุกที่
ครับ
นั่งยืนครับ
<laughs>
65 คน
คือหารเอา
เอาครับผมก็รายละเอียดเบอร์โทรอะไรก็
มันจะได้หวานได้เต็มที่
ครับผมถ้าใครสนใจอะไรยังไงก็สอบถามได้ครับเบอร์โทรที่ผมลงไว้ให้หน้าคลิปท้ายคลิปนะครับผมโอเคขอบคุณ
ยัง
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่มี
<laughs> แล้วเจอกันครับบอก
<laughs> เจอกันครับ
แค่นั้นแหละ
เจอกันวันที่ 21 ครับแน่นอนมาแต่เช้าแล้วครับได้ลงเร็ว2 โมงเช้า
ครับ ครับผม